สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวในเรื่องของการเลือกตั้งอบต.นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้เห็นชอบแผนการจัดการเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบต.กรณีครบวาระการดำรงตำแหน่งแล้วนะครับ ซึ่งเขากำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะครับคุณผู้ชม วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เป็นวันเลือกตั้งอบต.ทั้งนายกและสมาชิกนะครับ และกำหนดรับสมัครเนี่ยเขาจะรับสมัครในระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม 2568 นะครับส่วนในรายละเอียดแผนทั้งหมดนะครับว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อไป เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ 11 มกราวันเลือกตั้งนะครับ 11 มกราคม 69 1-5 ธันวาคมวันรับสมัครนะครับ